สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suda Blair วันนี้นะคะนัทก็ออกมาช่วยสามีดูแลต้นไม้ที่ farm อีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้ก็อากาศไม่ร้อนมากนะคะ ไม่มีแดดนะคะ เหมือนฝนจะตกมืดๆครึ้มๆหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นัททำอะไรบ้างที่ farm นะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นกระบะปลูกต้นพริกค่ะ ในนี้ก็จะมีพริกหลายชนิดเลยนะคะ เนี่ยอันนี้ลุงก็ปลูกไว้นี่อันนี้พริกอะไรไม่รู้ออกลูกแล้วด้วย อันนี้พริกหยวก หยวกมีหลายต้นเลยค่ะ เก็บพริกกันค่ะ ใส่กระป๋องนี้ พริกนะคะ Jalapeño เป็นพริกที่ไม่เผ็ดเดี๋ยวนะว่านะจะเอาไปทำ Jalapeño popper ให้ลุงทานวันนี้เดี๋ยวเราทำให้ดู เนี่ยแก่แล้วอะ Jalapeño แก่หน่อยนะไม่เด็ด หญ้าก็ขึ้นด้วยนะ ไม่เกิด แฮงหิวน้ำนะคะ <laughs> แฮง here here แฮง <laughs> เออ น้ำเข้าจมูกเหรอลูก อืม <laughs> Oh, bless you. You're done? Sandy, you want some? แซนดี้กินจากท่อไม่เป็นนะต้องไปหาถ้วยใส่น้ำให้แซนดี้ คุณผู้ชมก็เป็นต้นแอปเปิลที่ลุงปลูกไว้นะคะ แต่ว่าพอดีไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยหรือว่าดูแลมันเท่าไหร่ลูกก็เลยออกมาไม่ค่อยสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บแอปเปิลเนี่ยไปให้น้องแพะน้องลากินกันค่ะ เลือกเอาลูกที่มันไม่ค่อยงาม นี่ มันโดนแมลงเจาะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เอาไปให้แพะกับลากิน ไปค่ะ เราไปกันค่ะ ดูเหงื่อสิคะ ร้อนมากเลย จะบอกว่ารดน้ำต้นไม้เสร็จหมดแล้วทั้งข้างในและก็ข้างนอกกรีนเฮาส์นะคะ เดี๋ยว จะเก็บกวาดทำนู่นทำนี่อีกสักพักนึงแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านเดี๋ยวเราจะไปทำ เมนู Jalapeño Popper ให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวติดตามชมกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนู Jalapeño Popper นะคะ เป็นพริก Jalapeño ที่เราเก็บมาจากที่สวนของเราเองนะคะ ก็วันนี้ ต้องขอตัวลาไปกินข้าวก่อนนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมช่องน้อยๆของนัทนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของนัทด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย